สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกี้ยืนอยู่ตรงด้านล่างนะคะ กี้กำลังจะเดินออกไปข้างนอกแล้วกำลังจะกลับแล้วนะคะ อันนี้คือบริเวณมณฑปของพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีนะคะ คือเอ่อตามประวัติคร่าวๆก็คือว่าสร้างแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะคะ ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ยี่สิบสองของพระนครของอยุธยาเรานะคะ คือท่านเนี่ยไปเห็นรอยพระพุทธบาทที่เอ่อเทือกเขาสุวรรณบรรพตนะคะ แล้วท่านก็เหมือนจำมานะคะ แล้วก็เอามาสร้างเอาไว้ที่นี่นะคะ โดยตอนแรกคือสร้างเป็นวิหารน้อยครอบไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ได้มีการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ในส่วนของมณฑปตัวนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนสวยงามอย่างทุกวันนี้นะคะนะคะ อันนี้คือเบื้องต้นคร่าวๆซึ่งจะมีประวัติอยู่ด้านหน้าให้ทุกคนได้อ่านก่อนที่จะขึ้นไปอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่า ดีใจมากนะคะ ที่ได้มาที่นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควรที่กี้จะต้องกลับแล้วนะคะ จนกว่าเราจะได้กลับกันมาที่นี่อีกทีนึงนะคะ ในส่วนของวัดพระพุทธบาทนะคะ ในครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ คือถือว่าได้มาที่นี่ก็โอเคแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ของทุกคนที่ตามกี้มาตลอดนะคะ ในช่องของ Kreeratrapatalon นะคะ ก็ทำบุญนะคะทำบุญก็อยากจะให้ทุกคนได้บุญด้วย มากราบไหว้นมัสการรอยพุทธบาทที่นี่ก็อยากให้ทุกคนได้บุญอย่างที่กี้ได้ อย่างที่กี้รู้สึกในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ ว่าเราจะพากันไปที่ไหนในส่วนของ Kreeratrapatalon นะคะ วันนี้อาจจะดูแบบ เย็นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าร้อนอากาศค่อนข้างร้อนแล้วเราก็มาไกลนะคะ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้มาก็รู้สึกอิ่มใจแล้วนะคะ ก็ โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เราเจอกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ